ภาพของฉลามวาฬวัยรุ่นเพศเมียความยาว สาม เมตร ขึ้นมาอวดโฉมครับว่ายน้ำเชื่องช้าเข้ามาหานักวิจัยแบบนี้ครับที่กำลังจะลงไปเก็บข้อมูลระบบนิเวศปะการังใต้ทะเลรอบเกาะโลซินอยู่ที่อำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีครับ นี่ถือว่านักวิจัยเขาบอกว่าไม่ได้จะเห็นภาพนี้กันบ่อยๆพอเห็นแล้วก็ต้องรีบบันทึกภาพครับเป็นเรื่องราวที่สร้างความประทับใจระหว่างการทำงานของเหล่านักวิจัยกว่า ยี่สิบ ชีวิตจาก สี่ สถาบันการศึกษา กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งและนักวิชาการอิสระเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา มีการคาดการณ์นะครับบอกว่าฉลามวาฬตัวนี้เนี่ยอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นฟองอากาศที่ออกมาจากนักดำน้ำเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆแล้วก็อาจจะเป็นอาหารของมันก็เลยว่ายเข้ามาหาวนเวียนอยู่รอบตัวนักดำน้ำตลอดเวลาแบบนี้ครับก็เลยสร้างความประหลาดใจแล้วก็ดีใจไปด้วยให้กับนักวิจัยและก็นักท่องเที่ยวที่มาดำน้ำลึกที่บริเวณเกาะโลซินเพราะที่นี่เขาบอกว่าขึ้นชื่อมากว่าเป็นถิ่นของฉลามวาฬนะครับ ที่เกาะโลซินเนี่ยมีกองหินโผล่พ้นน้ำไม่กี่แห่งในเขตทะเลอ่าวไทยตอนล่างนะครับเป็นแหล่งอาศัยของฝูงปลาน้อยใหญ่แล้วก็เป็นแหล่งอนุบาลปลาเป็นจุดกำเนิดของห่วงโซ่อาหารตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลก็เลยมักจะพบฉลามวาฬ ปลาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลกนะครับไม่นับวาฬที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอาศัยอยู่ในทะเล ภารกิจของนักวิจัยบอกว่าเป็นการเก็บข้อมูลเพื่อเปลี่ยนแปลงเรื่องของกระแสน้ำปะการังและก็สิ่งแวดล้อมรวมไปถึงภัยคุกคามจากกิจกรรมของมนุษย์ปีละหนึ่งครั้งครับก็ลงพื้นที่ไปไปดำน้ำเพื่อเก็บข้อมูลเป็นฐานข้อมูลในการออกมาตรการคุ้มครองพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางทะเลแบบนี้ โดยจากการสำรวจนะครับรอบเกาะโลซินเนี่ยมีการประกาศให้เป็นพื้นที่คุ้มครองทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้ามทำประมงในรัศมี หก กิโลเมตร เนื้อที่รวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร โดยมีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี บนประภาคารที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อบันทึกตรวจการหากพบผู้ฝ่าฝืนหากพบผู้ฝ่าฝืนเนี่ยจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะครับ